กันที่เรื่องของการส่งเสริมภาษาอังกฤษให้กับน้องๆกันบ้างนะคะ ซึ่งทางจังหวัดแพร่ค่ะได้จัดโครงการ English We Like ติวเข้ม TGAT-Eng เสริมทักษะภาษาอังกฤษ สร้างความมั่นใจเยาวชนเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ที่โรงเรียนนารีรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการ English We Like ซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ และบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด เพื่อเพิ่มพูนความรู้และฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษให้กับนักเรียน ทั้งในด้านการเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน อีกทั้งยังมุ่งสร้างทัศนคติที่ดีต่อการใช้ภาษาอังกฤษ ฝึกให้นักเรียนกล้าพูดและสื่อสารภาษาอังกฤษมากขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ในอนาคต
การทำข้อสอบ TGAT-Eng โดยใช้ข้อสอบจริงจากปีก่อนเป็นตัวอย่าง โดยเน้นการพัฒนาความสามารถในการทำข้อสอบ TGAT เพื่อเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย และนำเสนอเนื้อหาแบบสนุกสนานผ่านติวเตอร์มืออาชีพ ทั้งนี้โครงการ English We Like ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 17 และจัดกิจกรรมมาแล้วในทุกภูมิภาคของประเทศไทย ถือเป็นอีกหนึ่งความตั้งใจในการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษของเยาวชนไทยให้พร้อมสำหรับอนาคต